สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเกือบ 5 ทุ่มเลยนะครับ ผมนั่งอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะหมดละสำหรับค่ำคืนนี้ทั้งวันเลยนะครับ มันจบในค่ำคืนนี้แหละนะครับข่าวใหม่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตเข้ารายการก่อนเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็จะร่ายยาวทีเดียวให้จบนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของการตอบโต้จากมิเคลอาร์เตต้านะครับ หลังจากที่เจอร์เกนคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์นะครับว่าในฤดูกาลนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้คล็อปได้ออกมากล่าวก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับมิเคลอาร์เตต้านะครับได้ออกมาเคารพนะครับเขาออกมาอธิบายนะว่าทฤษฎีของคล็อปเนี่ยว่ามีเพียงแมนซิตี้เท่านั้นนะที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้นะครับ อาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมนึงนะที่เข้าใกล้ได้นะครับ เดอะกันเนอร์นะครับเป็นรองแชมป์แน่นอนครับเขาทุ่มทุนสร้างในฤดูกาลนี้นะครับและที่แน่ๆนะครับการมีดิแคไรท์คายฮาวเวิร์สแล้วก็ยูเลียนทิมเบิลนะครับส่วนผสมนี้นะครับจะทำให้ทีมของลูกทีมของมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยคว้าแชมป์ เนี่ยอาร์เตต้าก็บอกว่า ไม่มีใครนอกเหนือจากซิตี้ความหมายที่แท้จริงแล้วมีทีมอื่นอีกนะ ยิ่งคุณผ่านได้เล่นรอบแชมเปี้ยนลีกมากเท่าไหร่เนี่ยคุณยิ่งอยู่อันดับสูงในตารางมากเท่านั้น แต่หากคุณอยู่อันดับ2คุณอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับคือก่อนหน้านี้ จริงๆแล้วเนี่ยอาร์เตต้าเองเนี่ยนะครับก็ฟังเรื่องราวที่คล็อปพูดออกมาเนี่ยอาร์เตต้าก็เลยตอบไปว่า ผมเคารพในสิ่งนั้นนะ แต่เห็นได้ชัดว่าเราคงเส้นคงวามาหลายปี เราสมควรได้ความเคารพ เราสมควรได้ความเคารพทุกสิ่ง ถ้าคุณทำเพื่อได้การลุ้นแชมป์เนี่ย นั่นก็หมายความว่าคะแนนทั้งหมดคุณจะต้อง ทำให้มันแบบยังไงอะคุณต้องทำให้มันดีที่สุดอย่างนี้ดีกว่า การเสริมทัพในฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลนะครับก็คือมาตรฐานที่ยังคงพัฒนาต่อไป เราคงต้องลองฝีมือกันนะครับในฤดูกาลนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้แล้วครับ Community Shield เนี่ยอาร์เซนอลจะเจอกับแมนซิตี้ผมทำ line up ให้กับแมนซิตี้ไปละรวมถึงการทำนายผลว่าแมนซิตี้จะชนะอาร์เซนอล2-1 นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเกมการกุศลมันเป็นเอกลักษณ์ของเกม Community Shield นะครับก็ ต้องเข้าใจบทบาทของวัตถุประสงค์การจัดงานก่อนเพื่อการกุศลนะครับก็อาร์เตต้าเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของคล็อปมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ทุกทีมแหละนะครับเสริมทัพมันก็ต้องก้าวหน้าต่อไปนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของคล็อปกับอาร์เตต้านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรมิโอราเวียนะครับก็จะเล่าบทความประมาณ3บทความมันจะมีอยู่บทความนึงนะที่ผมรู้สึกว่า ผลประโยชน์ก็คือผลประโยชน์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเซาท์แฮมป์ตันขอ50ล้านปอนด์ตลอดเลย ลิเวอร์พูลก้อนแรก37ล้านปอนด์ครั้งที่1ก้อนที่2 42ล้านปอนด์ครั้งที่2มันเหลืออีก8ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลจะพยายามอีกครั้งนึง นะครับลิเวอร์พูลจะพยายามอีกครั้งนึงครับคืออย่างนี้ครับ โรมิโอลาเวียเนี่ยวันนี้นะเขาจะลงสนามให้กับเซาท์แฮมป์ตันเลยแหละ ผมจะลงสนามวันนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับลาเวียนะครับ จริงๆอ่ะในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะอะไรนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ใช่ไหมเมื่อคืนวันศุกร์อ่ะ 2-1 ลาเวียจะลงสนามแต่ปรากฏว่า เซาท์แฮมป์ตันให้นั่งเป็นมานั่งสำรอง นะครับรัสเซลมาตินไม่ให้ลง ลาเวียยืนยันจะลงนะครับแต่ว่า ไม่ให้อยู่บนมานั่งสำรองเพื่อให้สมบูรณ์ไว้ก่อนไง เกิดลงไปปุ๊บเจ็บเนี่ยพังเลยครับเพราะจริงๆแล้วธงมันถูกปักที่การขายไง เนี่ยครับคือประเด็นสำคัญเลยทีนี้รัสเซลมาตินเนี่ยก็บอกว่าในเกมต่อไปกับ มิดเดิลสโบรใช่ไหม เดี๋ยวนะ เกมต่อไปลาเวียอาจจะได้ลงสนามกับมิดเดิลสโบรเปล่าผมไม่ได้เช็คตารางของเซาท์แฮมป์ตันนะว่าเจอกับอะไรอ่ะ แต่เขาบอกว่านัดต่อไปอ่ะลาเวียที่ยังไม่ได้ย้ายทีมก็ต้องอยู่มานั่งสำรองเหมือนเดิม นะครับซึ่งลาเวียจริงๆแล้วเขาต้องการไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เขาต้องการไปอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าพอเริ่มแข่งจริงปุ๊บเอา ไม่ให้ย้ายใช่ไหมฉันจะลงสนาม ก็ให้นั่งสำรองก่อนนะครับกลัวเจ็บไง นะครับถ้าเจ็บนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับนั่นก็หมายความว่าวันนี้นะครับลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอครั้งที่2อ่ะ41 42ล้านปอนด์อ่ะ มันยังไกลกว่า50ล้านปอนด์ และเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยนะครับได้ประชุมแล้วนะ ว่าเขาอะต้องการลาเวีย นั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลต้องยื่นครั้ง3น่าจะพรุ่งนี้ นะครับเพราะวันนี้ข่าวเงียบก็คือการปรับปรุงข้อเสนอไงเพราะว่าเมื่อคืนนี้ลาเวียไม่ได้ลงไง นั่นก็หมายความว่าพรุ่งนี้น่าจะมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะยื่นครั้งที่3นะครับหรืออาจจะเป็นค่ำคืนนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะช่วงที่เราหลับอยู่นะครับ ทีนี้ มันมีบทความอยู่ฉบับหนึ่งเขาบอกว่า50ล้านปอนด์เนี่ยมันเหมือนบทพิสูจน์ของลิเวอร์พูลนะ เหมือนจะเป็นบทความของเบนจาคอบป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพิ่งอ่านไปเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยไม่ประมาณ3บรรทัด จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงวงการธุรกิจนะ ลิเวอร์พูลก็ได้ค่าตัวที่เหลือเชื่อนะจากฟาบินโญ่40 ล้านปอนด์น่ะอายุขนาดนี้มีที่ไหนอะคือฟาบินโญ่เนี่ยอายุเท่าไหร่ใกล้30ใช่ไหม ผมจำอายุของฟาบินโญ่ไม่ได้นะแต่ว่า คือเขาได้ค่าตัวฟาบินโญ่อะตอนเซ็นมากับตอนขายออกไปอะ ไม่ห่างกันมาก ค่าตัว40ล้านปอนด์นี่ถือว่าสูงมากนะครับได้ของฟาบินโญ่มา40ล้านปอนด์ใช่ไหม แต่ลิเวอร์พูลจะมาจ่ายลาเวีย50ล้านปอนด์อ่ะมันเหมือนกับทำธุรกิจติดลบอะ แต่เขาต้องการทำธุรกิจแบบเหลือเงินน้อยหน่อย นี่คือความหมายของลิเวอร์พูลคือถ้าเกิดเซ็นสัญญากับลาเวียได้ประมาณ42ล้านปอนด์เนี่ยลิเวอร์พูลก็จะลงทุนแค่2ล้านปอนด์ก็คือเอาค่าตัวฟาบินโญ่เนี่ย40ล้านปอนด์มาจ่ายลาเวีย ซึ่งลงทุนอีกแค่2ล้านปอนด์ประมาณนี้ก็น่าจะจบแต่ไม่กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขายฟาบินโญ่ได้ปุ๊บต้องมาลงทุนอีก10ล้านปอนด์น่ะ และอย่างหนึ่งในสื่อต่างประเทศเขาก็ประเมินราคาของโรมิโอลาเวียไว้ที่ประมาณ40ล้านปอนด์แพงสุดแล้วครับ เป็นราคาที่ลิเวอร์พูลจะให้ได้แค่นี้นะครับ40ล้านปอนด์แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ขายไงนั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาอีกครั้ง มันก็สมเหตุสมผลนะส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็น45ล้านปอนด์เนี่ยมันควรจะ win-win ได้ละ แต่เขาให้มา42นะครับในมุมมองของลิเวอร์พูลเชื่อว่าถ้าสัก45ล้านปอนด์เนี่ย ก็น่าจะเป็นสมเหตุสมผลละเพราะว่ามันแพงกว่านี้ใครก็ไม่เซ็นหรอกลาเวียระบุถึงความต้องการไปอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งนานแล้ว และผู้เล่นเองนะครับไม่ปรารถนาที่จะเล่นในลีกวัน ก็อยู่ลีกวันต่อไปซิถ้าลิเวอร์พูลไม่เซ็นน่ะอาจจะมีทีมอื่นมาเซ็นก็ได้ถ้ามองโลกในแง่ดีนะสำหรับลิเวอร์พูลนะนี่คือการกดดันให้ลาเวียเนี่ยขอย้ายทีมด้วยตัวเองคือเขาจะจ่ายก็คือต่ำกว่า50ล้านปอนด์ นี่คือความหมายนะครับก็รอดูกันนะครับดีลของลาเวียเนี่ยผมว่าปิดได้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าอีตอนตกลงอาจจะตกลงแบบจบแบบไหนนะครับลาเวียไป19ปีนะจะถึง50ล้านปอนด์ก็แพงไปอยู่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจนาธานเคนนะครับเมื่อก่อนนี้เขาเป็นผู้บริหารของลิเวอร์พูลนะครับเป็นผอ.ด้านการธุรกิจอะนะครับทีเนี้ยวันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับได้เซ็นสัญญากับ โจนาธานเคนจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้เล่นเลยนะ แต่มันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการวางแผนทางการลงทุนหุ้นส่วนคนใหม่อ่ะเอาง่ายๆนะโจนาธานเคนเนี่ยนะครับเขาเอามาเป็นเหมือนกับไงอ่ะรองประธานฝ่ายขาย นะครับเหมือนฝ่ายขายแล้วก็เป็นพันธมิตรอ่ะเขาเคยมีบทบาทตอนนี้เคนเนี่ยจะโจนาธานเคนเนี่ยจะมีบทบาทที่เซนต์เจมส์พาร์คจะทำงานกับปีเตอร์ซิลเวอร์สโตน เขาเรียกกันว่าประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์ และช่วยผลักดันกลยุทธ์รายได้สโมสร ก็คือเขาเคยทำงานกับลิเวอร์พูลแหละนะครับเอาง่ายๆนะเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ก็คือผู้บริหารโจนาธานเคนเนี่ยมาทำงานกับนิวคาสเซิลนะครับมาทำงานกับนิวคาสเซิลก็บริหารงานด้านการกีฬาอะไรไปนะครับก็ต้องยินดีกับโจนาธานเคนด้วยนะครับก็อย่างน้อยเคยทำงานกับลิเวอร์พูลมาแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ดาร์วินนูเยสนะครับวันนี้นะครับแกรี่ลินิเกอร์เนี่ยนะครับจะเป็นคนดังเลยแกรี่ลินิเกอร์เนี่ยได้ออกมาพูดถึงดาร์วินนูเยสในฤดูกาลนี้นะครับว่ามันได้เวลาแล้วที่เขาปรับตัวได้ แกรี่ลินิเกอร์กล่าวว่าลิเวอร์พูลลงทุน85ล้านปอนด์มาจากเบนฟิก้าเขายังไม่สามารถที่ยิงประตูได้โดดเด่นพอ และอย่างหนึ่งนะครับเกมกับคริสตัลพาเลซเนี่ยไปโขกใส่โจอาคิมนะครับก็เลยโดนแบนไงทีนี้การใส่เสื้อหมายเลข9ลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงได้9ประตูจาก29เกมก็ถือว่าฤดูกาลแรกก็ไม่ได้สอบตกแล้วก็ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะ แต่วันนี้นะครับเขาอุ่นเครื่องได้3ประตูละ นั่นก็หมายความว่าลินิเกอร์กล่าวว่า จริงๆแล้วลูกชายของแกรี่ลินิเกอร์นะครับก็บอกแล้วว่าเขาชอบดาร์วินนูเยสของลิเวอร์พูลมากลินิเกอร์กล่าวในรายการ เขาบอกเลยว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยนูเยสจะกลายเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเอาไว้ยิงก่อนค่อยคิดละกันนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของดาร์วินนูเยสครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับวันนี้คล็อปก็มีบทความพูดถึงหลายเรื่องมากถ้าเกิดใครฟังข่าวเมื่อเช้าสรุปข่าวการย้ายทีมผมจะพูดถึงการใช้เงินของลีกซาอุนะครับแต่ถ้าเป็นเจอร์เก้นคล็อปในค่ำคืนนี้นะครับมีการพูดถึงการวางแผนระยะยาวคือมันมีข่าวกับนักเตะหลายคนมากแต่เป็นนักเตะที่อายุน้อยๆคล็อปวันนี้นะคล็อปอายุ56ปีแล้วนะ อายุ56ปีละ และตัวของคล็อปเองนะครับเขาบอกว่าตลาดนักเตะตามเวลาในอังกฤษเนี่ยปิดนะครับ5ทุ่มวันที่1กันยายนมันจะเป็นวันที่2เวลาตี 5บ้านเราอะไทยแลนด์นะครับทีนี้คล็อปก็กล่าวว่าการที่เซ็นสัญญากับนักเตะสักคนหนึ่งเนี่ยทำไมมันยากนะครับทำไมมันยากและทุกทีมมันก็ต้องการ เขาเรียกว่าไงค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วนะครับคล็อปเองเนี่ยสนใจ หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอันเดร นะครับอันเดรใช่ไหมคนนึงละเนี่ยที่ราคาไม่แพง20ล้านยูโรนะครับวันนี้คล็อปไม่ได้บอกว่าจะเซ็นนะแต่ว่ามีข่าวหลายคนมากนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฮนโดกันนะครับไปอยู่ซาอุนี่ยังมีคนพูดถึงอยู่นะครับ วันนี้นะครับแกเรต เซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่าน Talk Sport ในวันนี้นะครับว่า คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกเฮนโดอยู่ลีกซาอุก็อยู่ไป แต่อย่างไรก็ตามการที่เขาจะถูกติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันก็อยู่ที่ฟอร์มของเขานั่นแหละ ก็ไม่มีใครจะตอบอนาคตได้แกรี่ ลินิเกอร์ขอไปนะครับแกเรต เซาเกตกล่าวไว้นะครับก็มันเป็นความเข้าใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การติดทีมชาติมันก็เป็นเรื่องที่ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษต้องตัดสินใจก็คือเซาเกตนะครับก็เฮนโดจะมาติดก็ได้นะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เดี๋ยวครับอันเดรนี่ผมไปแล้วใช่ไหมครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอริกซินเชนโกกันนะครับมันมีบทความหนึ่งนะครับที่ซินเชนโกพูดถึงโมซาร่านะครับอันดับแรกผมบอกไว้ก่อนนะ คือเมื่อวานก่อนใช่ไหมที่อุ่นเครื่องกับบาเยิร์นมิวนิกอ่ะ แล้ว คิงส์ไอแบ็กซ้ายของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะใครนะโกมองว่าไม่ใช่โกมองป่ะจำไม่ได้แล้วนี่ โอ เดวิสอาฟอนโซเดวิส ใช่ไหม ที่เร็วๆอ่ะเล่นฝั่งซ้ายอ่ะ นั่นแหละเขาประกบซาร่าอยู่หมัดเลยนะซาร่าเลี้ยงบอลไม่ผ่านเขาเลยนะ แต่อย่าลืมนะครับ ตัวของเดวิสเองอ่ะนะครับอายุน้อยกว่าซาร่าวันนี้ซาร่าอายุ31ปีละ แต่ทีนี้การที่เขาเนี่ยไม่สามารถผ่านอันโตนิโออาฟอนโซเดวิสใช่ไหม นั่นแหละ ปัญหาเลย พออายุมากขึ้นนะครับการที่จะทำอะไรได้เหมือนตอนหนุ่มมันก็ต่างไปไงแต่ซาร่ายังคงเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลนะ ยังเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกคนนึงเลยแหละโมซาร่าเนี่ย ซินเชนโก้เนี่ยเขาเกี่ยวอะไรกับซาร่าล่ะ เขาบอกว่าการเจอกันตอนเมื่อก่อนนะครับซินเชนโก้ยอมรับเลยว่าโมซาร่านี่เป็นกองหน้าที่คุณหยุดไม่ได้ถ้าเขาทำฟอร์มคุณหยุดไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลวันนี้ก็ยังดีอยู่นะซาร่าอายุ31ปีแล้วนะครับ231นัด139ประตู59แอสซิสต์เป็นผู้เล่นชาวอียิปต์นะครับที่เล่นดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะครับและเขาเองเนี่ยความฟิตไม่เคยตกนะครับก็ถือว่าฟิตร่างกายดีนี่คือเรื่องราวของโอเรซินเชนโก้นะครับที่พูดถึงคู่ต่อกรที่น่ากลัวคือโมซาร่าแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ หมดหรือยังโอเค เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันนี้ฟังหูไว้หูก่อน ฟังหูไว้หูก่อนข่าวเพิ่ง1 ชั่วโมงเองครับ คิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอาจจะถูกพิจารณามายืมตัวมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะ อันเนี้ยมันคนละเรื่องกับเจอร์เก้นคล็อปพูดมาก่อนนะ อันเนี้ยเพิ่งเกิดมา1 ชั่วโมงครับ ทีนี้นะครับไม่มีทีมใดครับที่จะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ได้ และปัญหาเรื่องค่าเหนื่อย แต่วันนี้นะครับสโมสรในลีกซาอุก็ไม่สามารถเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ได้เพราะเขาไม่ไป ทางเลือกเดียว ก็คือการที่จะให้เอ็มบัปเป้เล่นฟุตบอลต่อกับปารีสได้คือการปล่อยให้ยืมตัวแต่การปล่อยให้ยืมตัวเนี่ยหมายความว่าปารีสก็ต้องทำใจนะเสียฟรีแน่ ในรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยสามารถมาเล่นให้กับเจอร์เกนคล็อปได้ แต่อยู่ที่การ คุย แล้วตัวของเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ ก็ มันอยู่ที่คล็อปหัวล้อนะครับมันจะเป็นไปได้เหรอแต่ข่าวเพิ่งออกมายืนยันเนี่ยครับ1ชั่วโมงเองครับรอดูกันต่อไปเนาะ คืออย่างน้อยมีอะไรให้ลุ้นเนี่ยดีกว่าไม่มีอะไรลุ้นนะครับแจ้งให้ทราบเรื่องราวของเอ็มบัปเป้นะครับ1ชั่วโมงเองครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาสู่โปรแกรมการแข่งขันแล้วครับหลังจากนี้นะลิเวอร์พูลก็จะเหลืออีก1เกมนะครับเดี๋ยวนะลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับ เชลซีใช่ไหมแต่เกมอุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลเหลือ1เกมนะครับดูตามตารางไปเลยนะครับ ก็เกมต่อไปนะครับเกมวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมวันที่8เดี๋ยว วันอาทิตย์วันที่8เดี๋ยววันนี้วันอะไรเนี่ยวันอังคารสิวันที่8อ่ะ คือวันอังคารที่8นะครับสิงหาคมเวลา 01:00 นเนี่ยลิเวอร์พูลจะต้องอุ่นเครื่องกับดาร์มสตาฟนะครับน้องใหม่ของบุนเดสลีกา และหลังจากนั้นนะครับเกมแรกนะครับเกมแรกที่จะต้องบุกไปเยือนเชลซีนะครับวันอาทิตย์ที่13สิงหาคมนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธในวันเสาร์ที่19นะครับและหลังจากนั้นต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าเท่ากับว่าเปิดฤดูกาลมานี่โหดมากเลย4นัดนี่นะครับก็อันนี้คือโบส่วนโปรแกรมนะครับ คราวนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาเข้าสู่การ preview เกมนะครับการที่ลิเวอร์พูลเจอกับสโมสรดาร์มสตาฟแน่นอนครับในเกมนี้เนี่ยเป็นการตอนนี้จะเป็นยุคที่ไม่มีพวกนักเตะที่ย้ายออกไปละไม่มีฟาบินโญ่นะครับแต่อะไรก็ตามนะครับวันนี้นะครับลิเวอร์พูลมีหลุยส์ดิอาซนะครับมีกักโปและมีใครหลายๆคนที่สามารถลงสนามได้นะครับฟันไดเนี่ยเป็นกัปตันทีมและเทรนต์เป็นรองกัปตันทีมทีนี้การอุ่นเครื่องนะครับกระชับมิตรของลิเวอร์พูลเนี่ย4นัด4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1นะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยพอเสมอปุ๊บก็มาชนะชนะเสร็จก็มาแพ้ ในขณะที่ SV ดามซัตนะครับก็อุ่นเครื่อง4นัดเหมือนกัน แพ้2เสมอ2ชนะไม่เป็น นั่นก็หมายความว่าในเกมที่จะอุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเกิดเขาเล่นนะก็มีโอกาสที่จะ ผมว่าไม่น่าชนะหรอกเพราะว่าเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยเกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับในเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลคาดว่าก็น่าเล่นในแอนฟิลด์เนาะก็น่าจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามนะครับ เรามาดู line up นะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรลิเวอร์พูลก่อนนะครับไม่เอาลิเวอร์พูลทีมเดียวพอ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอาริซอนเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นฟันไดกับโคนาเต้นะครับแบ็กซ้ายเป็นโรเบิร์ตสัน แบ็กขวาเป็นเทรนต์นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ holding ball เป็นเคอร์ติสโจนจับคู่กับแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็มีโซวอตไลน์เป็นตัวรุกเลยนะครับสามประสานแนวรุกก็จะเป็นโมซาร่าหลุยดีอาสนะครับแล้วก็ดาวินนูเยสนะครับ มากันที่การทำนายผลครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรลิเวอร์พูลนะครับจะอุ่นเครื่องนะครับชนะดาร์มสตัดท์นะครับได้3-0เลยนะครับอีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผล การแข่งขันของเกมอุ่นเครื่องนี้ไว้ว่า ลิเวอร์พูลนะครับจะชนะดาร์มสตัดท์ได้3-0นะครับก็รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในค่ำคืนนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับอาร์เตต้าก็พูดนะครับว่าฤดูกาลนี้เขามีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกันนะเพราะเขาก็เสริมทัพหนักหน่วงเหมือนกันไม่ใช่แมนซิตี้คนเดียวในขณะที่ดีลของโรมิโอลาเวียนะครับลิเวอร์พูลควรจะมากลางๆกับเซาท์แฮมป์ตันที่45ล้านปอนด์ดีไหมมันจะได้สมเหตุสมผลหน่อยนะครับ50ล้านปอนด์เนี่ยก็แพงเหมือนกันนะ ส่วนเรื่องราวของ นักเตะนะครับอย่างผู้บริหารเนี่ยผู้บริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยมาอยู่กับนิวคาสเซิลก็คือโจนาธานเคนนะครับก็มาทำงานของเขานะครับ แล้วก็เรื่องราวของ เดี๋ยวนะครับดาวิดนูเยสนะครับจะมีฤดูกาลนี้ที่ยิ่งใหญ่มากกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนเจอร์เก้นคล็อปเองนะครับก็แน่นอนเขามีภารกิจอีกเยอะนะครับก็คงจะต้องทดสอบกันไปนะครับส่วนเกเรตเซาเกตนะครับการที่เฮนโดไปเล่นในลีกซาอุนะครับก็อยู่ที่การพิจารณา ในขณะที่โมซาลาห์ฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นคนสำคัญเลยนะครับแล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องราวของอะไรนะ มันก็เป็น line up 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับก็นัดนี้ลิเวอร์พูลชุดใหญ่นะครับอลิซอนเทรนต์โกนาเต้ฟันไดโรเบิร์ตสันแม็กอลิสเตอร์โจนโซบอตไล โมซาร่าดาวิดนูเยสและหลุยส์ดิอาสนะครับทำนายผลลิเวอร์พูลจะชนะ3-0เลยรอดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ